อยู่ๆก็มีจังน้ำตา อ่ะขอสักฮุกหนึ่ง
ผ่านแล้ว
มา อยากจะทำทุกสิ่งอยากจะ
เธอต้องสู้นะเธออย่ายอม
ไม่แล้วมึงไม่สู้มั้งเหรอ
เขาบอกว่าวันนี้เขาต้อนรับหน้าใหม่หมดเลยนะ เขาไม่เคยมาเหยียบตู้ซ่อนหมีเลย
เฮ้ย
แล้วผลงานเขานี่ต้องบอกว่าตอนนี้กำลังเข้มข้นแล้วก็แบบเป็นกระแสดีมากๆเลยนะคะ
ครับผม
ขอต้อนรับทีมนักแสดงจากสลักรักในแสงจันทร์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมเพิร์ลสัจกรครับ
ผมแม็กกี้ครับ
เฮ้ย
ผมฮิมครับ
เฮ้ย
พี่พิมพลครับ
ลีลาเยอะคนนี้ลีลาเยอะ
ซีมีลูกเล่น
สวัสดีค่ะ เพิร์ธวิรินสลาค่ะ
ผมชื่อพิมพ์ครับ
พิมพ์และ
พลาวค่ะน้องพลาว
โอ้ยอันนี้
ไปฉีกเลย
อันนี้เบลอเลย มึงต้องเล่นแพ็กกี้แพ็กกี้มึงมาพาวใช่ไหม
พราวยัง
อยากสวยกูอยากขายสวยวันนี้
ให้เล่าถึงซีรีส์ให้ฟังหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้าง
คือเป็นเรื่องราวของเจ้าจากทางเหนือที่ถูกบังคับให้แต่งงานกับผู้หญิงไทย เพื่อที่จะรักษาทรัพย์สมบัติแล้วก็ชื่อเสียงของวงตระกูล แต่พอมาถึงไทยปุ๊บเนี่ยเขาดันมีความรู้สึกดีๆ ให้กับคนอื่น
หลายใจก็คือพี่ชายของเจ้าสาวที่เขาจะต้องมาแต่งงานด้วย
นี่ไงนี่ไง
ก็เลยต้องเลือกระหว่างหน้าที่เพื่อรักษาวงตระกูลหรือว่าหัวใจของเรา
เฮ้ย
ลำบากใจเนาะแต่ละคนรับบทบาทอะไรยังไงบ้างคะเล่าถึง character ให้ฟังหน่อย
ผมรับบทเป็นศศินครับศศินเนี่ยจะเป็นนักดนตรีเป็นศิลปินที่อยู่ในไนท์คลับเล่นไวโอลิน เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเอง
ของผมรับบทเป็นแสงแก้วครับเป็นเจ้าจากทางเหนือ ซึ่งก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่อยากเปิดเผยตัวตนให้คนอื่นรู้เท่าไหร่ เราค่อนข้างจะต้องทำตามหน้าที่ไม่ใช่แอค ไม่ค่อยแสดงออกทางความรู้สึกเท่าไหร่
คนนี้เขาเป็นแบบ free spirit คนนี้เรา
ใช่มันจะ contrast กัน
contrast กันเนาะมาที่เพิร์ธค่ะ
ในเรื่องชื่อปิ่นอนงค์ค่ะ จะเป็นแบบว่าเด็กผู้หญิงแบบสดใส มองโลกในแง่ดีอะไรอย่างนี้ แล้วก็คือเขาอาจจะไม่ได้มีครอบครัวเป็น safe zone เท่าไหร่ ก็คือคนที่แบบรู้สึกว่าอุ่นใจที่สุดนึกถึงตลอดก็อาจจะเป็นแบบพี่ชาย
มันดูละมุนละไมแต่ดราม่า
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะติดตามรับชมได้ทางไหนยังไงเมื่อไหร่บ้างคะ
ทุกวันจันทร์อังคารค่ะ เวลา สองทุ่มครึ่ง นะคะ ทางช่องวัน31ค่ะ
ติดตามกันได้แล้ว ตอนนี้ก็คือ on ไปแล้วหลายตอนแล้วนะคะ และวันนี้มาถึงตู้ซ่อนหมีต้องรับน้องกันหน่อยเพราะว่าสามคนนี้เขายังไม่เคยเลยนะ
ถูกต้อง
และ challenge ในวันนี้นะคะ ที่เราจะให้ทำกันก็คือท้าร้องท่อนฮุกค่ะ น่าจะฟังเพลงกันหลากหลายใช่ไหมเป็นคนชอบฟังเพลงแนวไหนคะ
เพื่อชีวิตครับ
มีเพื่อชีวิต
แน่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 
ได้อะของพีคอะคะ
ของพีคก็ฟังหลากหลายแนวครับ แต่ว่าที่ชอบคืออินดี้อินดี้หน่อย
โอ้ยเอาแล้วเพื่อชีวิตอินดี้หนึ่ง
คนละแนวเลยอ่ะ
ถ้าชอบอาจจะเป็นป๊อป soul
อ่ะเรามาดูกันว่าเพลงที่เขาฟังมันจะมาเป็นโจทย์บ้างไหมนะคะ
ไม่เลย
อาจจะไม่เลยนะคะงั้นเดี๋ยวไปฟังกติกาก่อนเลยค่ะ
เย้
กติกาท้าร้องท่อนฮุกผู้เข้าแข่งขันจะได้ฟังเพลงในแต่ละข้อ ซึ่งอาจจะเป็นท่อนใดท่อนหนึ่งในเพลงก็ได้ เมื่อฟังแล้วรู้ว่าท่อนฮุกของเพลงนั้นร้องว่าอะไร ให้วิ่งมาคว้าไมค์และร้องท่อนฮุกออกมาให้ถูกต้องทุกคำหากร้องผิดผู้เข้าแข่งขันคนอื่นมีสิทธิ์แย่งร้องทันที ใครที่ร้องได้ถูกต้องจะได้คะแนนไป หรือถ้าข้อนั้นไม่มีใครร้องถูกเลย ก็จะไม่มีใครได้คะแนน เข้าใจกติกาเรียบร้อย
ครับผม
คะแนนรายบุคคลนะคะ พร้อมนะคะ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วเพลงแรกเพลงนี้ค่ะ
ก็
เฮ้ย
ไปยังอ่ะไปได้ยัง
ไปได้เลย
ยิ้มได้ยิน
ฮุกฮุก
ใช่อ๋อ
ฮุก
ใช่ไม่รู้
บอกว่ายังรักไม่อยากฟัง
เฮ้ย
พูดทำไมเมื่อเธอต้องเลือกเขาอยู่แล้ว ฉันเข้าใจโอ้เธอหากว่ายังรักก็กลับมาทิ้งเขาเลยทำได้ไหมเธอคิดว่าดีแต่ปาก อย่าพูดไป เธอรู้ว่า ก็รู้ว่ามันไม่จริง
อันนี้เริ่มแล้วเหรอ
จริงเหรอ
ทุกอย่างมันไวมาก
กลับบ้านกันเถอะพวกเรา
เฮ้ยทำไมรู้
ไปเนี่ยกลับเลย
ให้ผู้ชายด้วย
ทำไมไวอย่างเงี้ย
ไวมาก
เขาแบบเป็นน้ำจิ้ม
เฮ้ย ได้ผมเอาเลย
ไม่แล้วเอาจริงๆพีคได้นะแต่ได้ท่อนแรกเลยอะมาตั้งแต่ verse เลยอะแล้วไปฮุกไม่เจอ
ใช่หาไม่เจอ
ฉันก็นึกว่าเธอจะแบบ soft ๆกว่านี้
อยู่บ้านฟังได้โทรสเปคครับ อีโบลาเนี่ยของชอบเลย
และเพลงนี้นะคะดีแต่ปากนะคะเพิ่มให้คะแนนไปค่ะ
ไปอีกแล้ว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 
อย่าบอกให้ใครรู้ว่าเรารู้สึกต่อกันเช่นไรแค่เรามองตากันก็สั่นสะท้านไปทั้งหัวใจ อย่าให้ใครเห็นว่าฉันแอบส่งสายตาหวานๆให้ไป เพราะอยากเก็บไว้เป็นเรื่องของเราสองคน
ถูกต้อง
เก่งมากเลย
อย่าบอกให้ใครรู้ ว่าเรารู้สึกต่อกัน
อะไรอ่ะ
ฉันจะล็อกตัวแล้วนะ
คือสนุกคนเดียวเลยนะ
ดูสนุกคนเดียวเลย
ไม่คนอื่นรู้จักไหมเพลงนี้
เคยได้ยินแต่ว่านึกไม่ออก
ใช่เคยได้ยินมันผ่าน
สนุกเอาอีก
และเพลงนี้นะคะอย่าบอกให้ใครรู้นะคะเพิร์ธได้คะแนนไปค่ะ
ไม่ใช่คนโปรดอย่างคนอื่นเขา
มีกำแพงมนุษย์เกิดขึ้น ถ้าพร้อมแล้วเพลงต่อไป ไปค่ะ
ไม่ใช่คนโปรด
ไม่หนูออกมาก่อนเราไม่ถูกเนื้อด้วย ไม่ว่าเป็นที่เท่าไรของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไปที่สุดเสมอไปที่สุดเสมอไปพอคน
ไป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 
เลยไปเลยเลยเลย
ไม่ว่าเป็นที่เท่าไรของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไป
ถูกต้อง
ถ้าหาก
ไม่ใช่
ขอเลยครับ
ไม่ว่าเป็นที่เท่าไรของเธอ
ไป
แต่เธอก็คือที่สุดเสมอไป
ถ้าหากแค่เพียง
แค่เพียง
ไม่ใช่แค่
ถ้าเพียงเพียง ไม่ว่าเป็นที่เท่าไรของเธอ
เฮ้ยมันหาไม่เจอไหม
เธอก็คือที่สุดเสมอไป
ถ้าเพียง
เผื่อมีใครสักคน
ผมรอแค่นั้นแหละ ไม่ว่าเป็นที่เท่าไรของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอ
โอ้ย
ไป
จบแล้วเลย
ถ้าเผื่อ ว่าเธอ
โอ้ยทำไมคุณลืมว่า
ถ้าเผื่ออะไรอ่ะได้ไหมลูก
เผื่อว่า
ไม่ว่า
ถ้าหาก
ไม่ใช่
ถ้าเพียง
เผื่อมีใครสักคน
ได้ไหมลูก
เผื่อว่า
ไม่ว่า
โอ้ยถ้าเผื่อว่าโอ้ยถ้าเผื่อหากโอ้ยทำไมไม่หา
เท่าไรของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไป ถ้าเผื่อ เธอพอมีเหลือแม้เพียงเสี้ยวใจจะแบ่งปันให้ฉัน บ้างหรือเปล่า
ไม่ว่าเป็นที่เท่าไร ของเธอ
เพลงนี้จริงๆพอได้ไหม
เคยฟังผ่านๆแต่ว่าแบบ
ไม่
เห็นไหมมันจะมีเพลงที่
ทำไมเพลงอย่างนี้พอเพิร์ดไม่ออกเราเวียนกันได้นะพอเพิร์ดออกเท่านั้นแหละ
ม้วนเดียวจบ
ทุกคนมองไง
เนื้อมันมีความยากตรงพวกคำเชื่อมต่าง
ๆเลย
และเพลงนี้นะคะคนไม่สำคัญค่ะพีคได้คะแนนไปค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
อย่าม้วนเดียวจบแล้ว
เปิดได้เปิดมา
อย่าถามได้ไหมรู้สึกยังไงอย่าถามว่าฉันจะคิดยังไงจะอยู่ยังไงถ้าเธอจะไปจะถามกันทำไม ไม่ว่าจะคิด
อะไรนะอะไรนะ
ไม่ว่าจะคิดไม่ว่าเธอคิดสงสารหรือเกิดเกรงใจจะเป็นอะไรก็เหมือนว่าทำให้ฉันยิ่งช้ำสิ่งที่ฉันนั้นคิดในใจ
ไม่ใช่
ไม่เล่นละ
อันนี้ท่อนฮุกเหรอฮะ
ลาได้สักเท่าไหร่
อะไรนะอะไรนะ
ยิ่งมีคำลาได้สักเท่าไหร่
ไม่ใช่ซัก
ยิ่งมีคำลาได้มา
ไม่ใช่
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ใช่ได้ซักหรอ
ไม่ใช่
แต่เธอจะจบแล้วนะ
ยิ่งมีคำลาให้สักเท่าไหร่
ให้สัก
ไม่ใช่ให้ด้วย
ลาอะไรอ่ะ
เราลองคิดถึงเนื้อร้องแล้วมองลองมือไปด้วยลองมือ
ให้สั้น
มีคำอ๋อ
เอาเลยลูกเอาเริ่มใหม่เลย
เริ่มใหม่ตั้งแต่แรก
ถามได้ไหมรู้สึกยังไงอย่าถามว่าฉันจะคิดยังไงจะอยู่ยังไงถ้าเธอจะไปจะถามกันทำไม ไม่ว่าจะคิดสงสารหรือเกิดเกรงใจจะเป็นอะไรก็เหมือนว่าทำให้ฉันยิ่งช้ำสิ่งที่ฉันนั้นคิดในใจยังมีคำลาได้สั้นเท่าไรยิ่งดี
ถูกต้อง
โอ้ย
อย่าถามได้ไหมรู้สึกยังไง อย่าถามว่าฉัน
ความรู้ใหม่เลยเนาะว่ามันร้องว่าสั้นอะ
ใช่
คำลาได้สั้นเท่าไรยิ่งดี
ไม่ตอนนั้นที่เราร้องอ่ะเป็นได้อะไร
ให้ช้ำ
ให้ช้ำให้ช้ำก็ make sense แล้วนะ
แต่มันใช่
ซึ่งมันยากนิดนึงแต่เขาได้นะ
เพราะว่ามันเพลงโปรดพอดี
เออ
พอดี
ร้องโปรดหลายเพลงมากเลยเฮ้ยเขาไม่ธรรมดา
จริงคะแนนจะเฟอร์แล้วนะ
ตอนนี้ต้องการเพิร์ดก่อนเพราะเพิร์ด4แล้วป่ะ
4แล้ว
3
เอาอย่างนี้นักแสดงอ่ะสกันเอาไว้ส่วนหนูจะไปร้องเอง
ฮะได้เหรอ
เอาไหม
สมมติเพลงเมื่อกี้ขึ้นไปอย่าถาม สมมติกันไปแล้วไป
อย่าถามได้ไหมรู้สึกยังไงอย่าถามฉันไหม
ไปให้เพิร์ดมาร้องอะดีแล้ว
ค่ะและเพลงนี้อย่าถามนะคะเพิร์ธได้คะแนนไปค่ะ
ยากจังเลย
ไปเลย
เดี๋ยวเพลงอะไร
ไปเลยจับว่ายพอดพอด
ไม่ใช่ที่ว่างนี่
ไม่รู้ข้อความไง
เห็นแล้ว
ข้อความแล้วฮุกร้องยังไงอ่ะไม่มีสิ่งนั้นจริงใจเป็นซึ่งคุณค่า
ฉัน
และเธอจะ
ฉันและเธอจะเดินไปด้วยกัน
ไม่
ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าจะสุขสันต์ฉันจะมีเธอข้างกายฉันและเธอจะเดินไปด้วยกัน
ไม่
ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าจะสุขสันต์ฉันจะมีเธอข้างกายวันเวลาจะนานสักเพียงไหน
เพื่อนฉันคนนี้
เพื่อนฉันคนนี้
ไม่มีวันห่าง
ไม่มีวัน
มีคำ
มีคำหนึ่ง
นั้น ไม่มีวันห่าง และ
ไม่มีวันจาก
ไปไหน
ฉันและเธอจะเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าจะ
เราลองฟังเขาอีกสักทีไหม
เอาแล้ว
ได้แล้วล่ะแบบรวดเดียวจบ
ฉันและเธอจะเดินไปด้วยกัน
ยังไง
ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าจะสุขสันต์ฉันจะมีเธอข้างกายวันเวลาจะนานสักเพียงไหน
เ
พื่อฉันคนนี้
นั้น
ไม่มีวันห่างและไม่มีวันจากไปไหน
ครับผม
ทุกคนคือแบบว่าเหมือนส่งลูกขึ้นเวทีอะแบบว่าสุดๆไปเลยนะคะและเพลงนี้นะคะข้อความนะคะเพิ่มคะแนนไปค่ะ
อุ้ยมัน กูชอบมากเลยนะ
อยู่ๆก็มีแต่น้ำตา
มาเปิดมีคนเปิดได้ละ
จิตใจมันเริ่มอ่อนล้าจิตใจก็เริ่มอ่อนล้ามันลายหายไป ช่วยบอกกันทีได้ไหมฉันทำสิ่งใดถึงต้องมาเจ็บช้ำ
อยู่ๆก็มีแต่น้ำตา
เพลงนี้คิดว่าอย่างรุ่นฮิมอะไรอย่างเงี้ยได้แบบ
ผมมาชอบมากแต่อย่างที่บอกผมยังรอฉันหน่อยฉันตามไม่ค่อยทัน แต่เขาแซงไปแล้ว
ชอบด้วยแหละครับชอบ Silly Fools ไง
โอ้ย
คุณน่ะชอบยังไม่ ต้องดูผม
<laughs>
อยู่ๆก็มีแต่น้ำตา
โอเคนะคะและเพลงนี้นะคะคนที่ฆ่าฉันพีคได้คะแนนไปค่ะ
ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย
นั่นไงโบริโต้คอนเนอร์
เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่าเธอยังดูรูปเราใบเดิมๆอยู่หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่คือฮุกมันมีหลายฮุกถ้าจะร้องต้องร้องให้ถูกท่อน
รอยรู้ที
ตอนนี้มันเอามาสลับมันเอามาผสม
เอาใหม่
กัน
เอาฮุกสั้นที่สุดฮุกสั้นที่สุด
คือถ้าเลือก
เธอยังใหม่เธอยังใหม่
ยังคิดถึงฉัน
ใช่ดิว
หรือเปล่าเธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก
ให้รู้
ที
เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เพราะว่าตอนแรกที่ไปร้องอ่ะเธอยังดูรูปเราใบเดิมๆอยู่หรือไม่มันจะเป็นครึ่งฮุกหลัง
ซีมีลูกเล่น
ชีมีลูกเล่น
ซีเพลงยาวมาก
เล่นยาวเลย
และเพลงนี้นะคะ เธอยังนะคะเพิร์ลได้คะแนนไปค่ะ
นี่เพลงเหรอ
พี่บี้พี่บี้พี่บี้จังหวะหัวใจ ทุกคน
ใช่เหรอ
สองพันสองราตรี
น้ำลายสีนี่ปู
ซีนี่จ้าซีนี่จ้า
ไป
ไป โดนไหน
หรือควัน
ไป
ไปแล้ว
อย
อยากจะทำทุกสิ่ง อยากจะทำทุกอย่าง อยากจะพอมีหวังให้คืนวันมันย้อนไป คืนวันที่ดี อยากจะมีเธอข้างกาย ให้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง
โอ้
อยากจะทำทุกสิ่ง อยากจะทำทุกอย่าง
ไม่ซึ่งมีเวอร์ชันบอดี้สแลมด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็เป็นเวอร์ชันพี่เบิร์ดด้วย
ใช่ใช่ใช่แต่ต่อให้บอดี้สแลมขึ้นมา ผมก็ต้องค่อยๆไปอยู่ดี
เพราะทุกคนก็จะท้องฟ้ามันครึ้มก่อนใช่ไหม
ใช่
ยังมองอยู่เลยยังมอง
แล้วเมื่อกี้แม็กกี้ได้ไหม
รู้ว่าพี่เบิร์ดแต่นึกหาฮุกไม่เจอเธอต้องสู้นะเธออย่ายอม
ไม่แล้วมึงไม่สู้มั้งเหรอ
ลองดูนะคะยังมีเหลืออยู่อีก เดี๋ยวไปดูซิว่าอีกเพลงที่เหลือเนี่ยใครจะได้ไป ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูเพลงต่อไปกัน
บอดี้สแลม
น่าจะ10 เพลงไหม ว้า
อ่ะขอสักฮุกหนึ่ง มา อยากจะทำทุกสิ่งอยากจะทำทุกอย่างหากจะพอ
อยากจะลืมว่าใจยังคงคิดถึงเธออยู่เสมอ
รักเธอให้น้อยลง
ใจยังคงละเมอถึงเธอคนนี้ลืมทุกอย่างในหัวใจ ขอเพียงนับจากนี้ไปอย่าได้พบได้เจออย่าได้เพ้อถึงเธอก็พอ
ของจริงคนนี้
เขาออกมาคนเดียวเลย
แรงมาก แล้วม้วนเดียวจบเลย
ฉันว่าอะไรรู้ป่ะ playlist อันเนี้ย playlist เพิร์ดเลยทั้งหมดเลยใช่
โอเคนะคะ และเพลงนี้นะคะ รักเธอให้น้อยลงเพิร์ธได้คะแนนไปค่ะ
คนที่เล่นเกม
ไม่ถึงฮุกอีกแล้วกู
ไปเบกกี้ไป
ฉันอยากลองได้อ่ะ
ก็ร้องดิมึงขึ้นฮุกกูอยากให้ความทรงจำไม่ใช่เหรอใช่เหรอนี่คือฮุกเหรออยากให้ความทรงจำนี่คือฮุกเหรอเอาคือว่าบิดอยากให้ความทรงจำ
เอาต่อแถวแล้วเหรอ
ให้ไว้
ไป
ช่วยทอแสงประกาย ทุกวันปาปะดาปะปา เพราะเพียงความอบอุ่นจากเธอไม่นานจะต่อเติมความสัมพันธ์
ไม่ใช่สัมพันธ์
จะต่อเติม
ผิดแล้วค่ะทุกคนต่อแถวอยู่
สัมพันธ์ไม่ใช่ฮะจะต่อเติมความสำคัญฉันได้
ความทรงจำที่เธอให้ไว้
นี่ไงโซ
ถ้าชอบอาจจะเป็นป๊อป โซ
นี่ไงโซ
โซ
โซ After Six
อยู่หนูบางเพลงป๊อปอะ
เป็นล็อกปุ๊บอยู่หน้าไมค์ บอกว่ายังรักไม่อยากฟัง
เฮ้ย
พูดทำไมอยากจะลืมว่าใจยังคงคิดถึงเธออยู่เสมอ
รักเธอหน่อย ชอบเพลงนี้เหมือนกัน
โอ้ยมันร้องไปเลยที่หลัง
แม็กกี้พี่ว่าแม็กกี้ได้
ต้องมาทางนี้
พี่ลองให้พี่ฟังสักหน่อยได้ป่ะ
เลย
มาลองให้พี่ฟังหน่อย
อยากให้ความทรงจำที่เธอให้ไว้
พามาก่อนด้วย
แม้เพียงความอบอุ่น
ปัด TikTok แล้วปัดผ่าน
ปัดผ่านเลย
โอเคนะคะแล้วเพลงนี้ก็เห็นมือทีมได้คะแนนไปค่ะ
วันนี้ เธอจะไม่เห็นหน้าคนอย่างฉันอีก
มีรักแท้อยู่แต่ดูแลไม่ได้
เอาเลย
ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่หรอ
ให้เธอแชร์
ไม่ใช่
จำไม่ถึงคำนึงนะ
มีรักแท้อยู่แต่ดูแลไม่ได้
ให้เธอแชร์
ไม่ใช่
เอาเลย
ไม่ใช่
เฮ้ยดูได้แล้วตัดใจ ไม่รู้ทำไมเวลาจะไปร่างกายไม่มีเรี่ยวแรง บอกเลิกที่ไรสุดท้ายก็เป็นฉันเองที่เสียใจ
มาทุกคนพร้อมกัน
ปากดีเหลือเกินนะเรา แค่เห็นคนที่ ปากดีเหลือเกินนะ
ไม่รู้ทำไม เวลาเธอไปร่างกายไม่มีเรี่ยวแรง บอกเลิกที่ไรสุดท้ายก็เป็นฉันเองที่เสียใจ ปากดีเหลือเกินนะเรา
ยังไง
มาทิ้ง
ไม่ใช่เมื่อ
แค่ทิ้ง
คนที่ทำร้าย
กลั้นใจ ทิ้งเธอไม่ลง
สักที
ไม่รู้ทำไมเวลาจะไปร่างกายไม่มี
เพลงอะไรยังไม่รู้เลย
นะหนูให้กำลังใจหนูสาย support
ใช่
เอาอีกแล้ว
วันนี้อาจจะยังนะ
จะประกาศศึกกับพี่อีกแล้วเหรอ
ไม่คอนเทนต์นี้ก็อาจจะยังนะ
อาจจะยังนะ เอาโอเคนะคะและเพลงนี้นะคะปากดีเพิ่มได้คะแนนไปค่ะ
เย้
ในคืนแส
เย้
ถามความรู้สึกของสามคนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างมาทำ challenge นี้กับตู้ซ่อนหมีค่ะ
ก็สนุกดีมันก็ฝึกความอะไรนะไหวพริบปฏิภาณแต่เรารู้สึกว่าเราช้าไปหน่อย
ไหวพริบ
คือถ้าฟังต่ออีกสัก5 นาทีเนี่ยผมจะรู้ละ
คือว่าจบเพลงเลยนะจบเพลง
ของพี่รู้สึกสนุกมากอยากเล่นอีก
พูดได้ไง
กลับบ้านไปเล่น
คือถ้ามีโอกาสหน้าถ้ามีกลับบ้านเล่นคนเดียวถ้ามีโอกาสหน้าเนี่ยผมขอให้เอาจริงหน่อย
โอ้ย
อุตส่าห์มาเหยียบที่ตู้ซ่อนหมีแล้ว
ขอแค่อีกรอบค่ะไม่ไหวแล้วจริง
ๆของเพิร์ทค่ะ
ชอบมากค่ะ สนุกมาก
แต่ว่าไว้ฟังเพลงเยอะนะฟังเพลงแบบป๊อปร็อกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมาเร็วด้วยไง
ใช่
คนนี้เร็วสุด หมายถึงว่าเราอะรู้จักเพลงแบบฟังปุ๊บคุ้นกันเร็ว
ใช่
แต่ว่าเพิร์ทเขาไปถึงฮุกนี่เร็วมาก
ใช่เร็วเร็วมาก อันนี้แต่อันนี้มานานสุดนะ
มันเป็นตัวโดนเหรอคนนี้
ดูใช่ไหมดูออก เป็นตัวน่ารักเป็นตัวน่ารักใครๆก็อยากจะแหยกหยิกอยากจะหยอก
ได้ดู
ก็ถูกแล้ว
นอกจากแม็กกี้จะน่าดูแล้วต้องฝากให้ทุกคนไปดูซีรีส์ของเราด้วย
เข้าแบบเนียนมากเลย
ให้ฝากผลงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผมยังไงก็ฝากละครเรื่องสลักรักในแสงจันทร์ด้วยนะครับ
ทางช่องวัน 31 ค่ะ ทุกวันจันทร์อังคารนะคะ เวลา 2 ทุ่มครึ่งค่ะ
ไปฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าชอบ challenge แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ตู้ซ่อนหมีด้วยวันนี้ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปกติแล้วเวลาที่เราแบบเข้าฉากเวลาที่เราไปถ่ายเราจำบทแม่นไหมคะ
ก็ไม่ค่อยพลาด
ก็ไม่ค่อยผิด
ก็ไม่ค่อยถูก
ฉีกไปเลย